สวัสดีครับวันนี้เรามาฟังเต็มๆว่ายูพาสทำงานกับน้ำจะทำงานแบบไหนอย่างไรช่วยได้ดีแค่ไหนผมอยากจะบอกว่าใครที่เคยเลี้ยงสัตว์ด้วยน้ำบาดาลหรือน้ำใต้ดินใครที่เคยปลูกพืชหรือใช้น้ำสูบรถพืชน้ำบาดาลหรือน้ำใต้ดินนะครับปัญหาที่เกิดก็คือจะมีปัญหาการดูดซับสารอาหารธาตุอาหารปุย๋ยหรืออาหารที่สัตว์กินเข้าไปเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรครับเหตุผลเพราะว่าน้ำมันโมเลกุลใหญ่เมื่อน้ำโมเลกุลใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เวลาน้ำนำธาตุอาหารอย่างปุ๋ยพืชเข้าไปสู่เซลล์พืชหรือนำอาหารจากอาหารเม็ดของสัตว์ไปสู่เซลล์สัตว์เนี่ยมันทำได้ไม่ดีครับมันเข้าไม่ได้ทุกเซลล์ครับแล้วเอาของเสียจากเซลล์มาทิ้งข้างนอกก็ทำไม่ได้ครับไม่ได้ทุกเซลล์เหมือนกันเหตุผลเพราะว่าน้ำโมเลกุลใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำที่ผสมด้วยยูพาสน้ำบาดาลน้ำใตดินมาแช่น้ำยูพาสทิ้งไว้กลางแดดก็ได้ครับหรือน้ำอื่นใดน้ำประปานะครับน้ำฝนน้ำคลองสาธารณะต่างๆนะครับ เอามาละลายน้ำยูพาร์ตวิธีการทําอย่างนี้ครับถ้าเกิดคุณซื้อยูพาร์ตใช้ยูพาร์ตแบบซองสีกระกมให้คุณใช้น้ํา100ลิตรครับละลายแล้วก็ทิ้งไปเลยครับเป็นน้ําตั้งต้นเรียกว่าน้ำยูพาร์ตนะครับถ้าเกิดเป็น1กิโลให้คุณใช้ถัง200ลิตรนะครับน้ำา200ลิตรใส่ไปเลย1กิโลครับเรียกว่าน้ํายูพาร์ตเช่นกันครับเมื่อคุณต้องการฆ่าเชื้อในบอ่อด้วยด่างทับทิมให้คุณเอาด่างทับทิม1กิโลต่อไร่นะครับให้ใส่กละมังแล้วเอาน้ํ ath, า,ลลายูพาาาาสมทํลละยัก10 l, ิตร คนก่อนให้คุณนะครับในถังให้คุณก่อนแล้วก็เอามาทําละลายเสร็จแล้วก็สาดในบ่อกุ้งบ่อปลาได้เลยครับถ้าเกิดคุณต้องการฉีดพ่นเล้าคอกเล้าหมูเล้าไก่เล้าเป็ดนะครับเพื่อทําลายเชื้อฆ่าเชื้อให้คุณใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วเอาน้ํามาสัก10ลิตรครับใส่ลงไปน้ํอยู่พาร์ตนะสิลิตรนะครับคนก่อนแล้วก็ตัก10ลิตรครับละลายให้พอเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วคุณไปฉีดพ่นเล้าหมูคอกหมูกรงต่างๆไก่เป็ดได้หมดครับนี่คือการฆ่าเชื้อทําอาทิละครั้งดีทีี่สุดดและมากๆครับ สำหรับพแองลครับไม่ต้องใช้อื่นใดใช้น้ํายูพาร์สอย่างเดียวยูพาร์สหนึ่งซองผสมน้ํา100ลิตรครับแล้วก็คนให้เข้ากันไปตากแดดตกตะกอนอะไรไม่เป็นไรครับถ้าคุณต้องการให้จิ้งรีจดจะจิ้งจิง้งโลงกินให้คุณคนแล้วก็ตักไปใส่ให้กินปกติได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น1ลิตรผสมน้ําอีก1ลิตรก็ได้ครับใปใส่แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะฉีดพ่นเล่าคอกล้างกล่องต่างๆนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นหรือเช้าเที่ยงเย็นก็แล้วแต่ครับได้หมดครับทำ คุณเอาน้ำใสๆอย่างเดียวใส่กระบอกฉีดแล้วฉีดพ่นได้เลยครับทาแค่นี้รับรองว่าสิ่งที่คุณไม่เคยเจอสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นคุณจะเคยเห็นนี่คือความสําคัญของอยูพาสที่ทํางานกับน้ํามันทําให้น้ําโมเลกุลเล็กและมันมีประสิทธิภาพนวัตกรรมซิเวอร์นานโนเข้าไปทําลายเชื้อ650ชนิดทําให้น้ําโมเลกุลเล็กเอาสารอาหารเอาธาตุอาหารเข้าไปสู่เซลล์ทั้งพืชและสัตว์และเอาของเสียออกมาทิ้งข้างนอกนี่คือกระบวนการของ ยูพารสนวัตรกรรมเกาหลีใต้ครับ